ครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำการ search หาหรือว่าการนำไปใช้ของ sample นะครับเสียงกลองในปลั๊กอิน Battery ตอนนี้ถ้าสมมติว่าทุกคนเนี่ยติดตั้ง ปลั๊กอิน Battery ลงไปใน Mac เรียบร้อย ซึ่งมันก็จะลิงก์กับ Logic เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เราก็จะมาเปิดโปรแกรม โดยที่ไม่ต้องไปซอสเข้า ในปลั๊กอิน Battery ที่มันอยู่ข้างนอกนะครับ ตอนนี้ก็มาเช็คดูว่า ผมว่าใครลงไปแล้วนะครับ เข้ามาเช็คดูว่า Battery อยู่ไหมในเคสนี้นะครับ Battery4 อยู่นี่นะครับ เรียบร้อยมันก็จะลิงก์ไปแล้วนะครับ ต่อไปเราก็มาเปิด Logic ครับ เพราะว่าผมสร้างใหม่แล้วกัน โอเคนะครับ แล้วก็มาที่ Software Instrument แล้วก็มาเลือก AU Instrument นะครับ พร้อมกับ Native Instrument แล้วก็ Battery อันเดี๋ยวผมจะเลือกเป็น Stir นะครับ เราจะกดสร้างได้เลย คราวนี้มันก็จะขึ้นแท็กมา 1 อัน มันก็จะขึ้นปลั๊กลูกปลั๊กอินมาแบบนี้นะครับ คราวนี้วิธีการหาสมมุติว่าทุกคนโหลดไฟล์ที่ ผมให้แซมเสียงไปแล้วนะครับ ก็ให้เข้ามาที่ไฟล์ แล้วก็ Open Kit นะครับ Open Kit ถ้าสมมติว่า อันนี้ในกรณีที่จะใช้แซม ของผมนะครับ ซึ่งผมว่าเอาไว้ใน Music นะครับ มา อุปกรณ์ทำเพลงของผมทำเป็นอุปกรณ์ทำเพลงนะครับ สมมติว่ามาคลิกใน โฟลเดอร์อันนี้ สมมติว่าเป็นโฟลเดอร์นี้นะครับ แล้วก็คลิกที่นี่นะครับ รูปที่มันลงท้ายด้วยนามสกุลไฟล์ว่า .nbkt นะครับ อันนี้ก็คือ มันทำผมทำเป็น ไอ้นี่ไว้แล้วครับ preset ไปแล้วนะครับ ทำเป็น preset ไปแล้ว เราก็สามารถดับเบิลคลิกได้เลย แต่โอเคนะครับ คลิกปุ๊บมันก็จะมาอยู่หน้านี้ แต่ของผมพอดีว่าผมทำไว้แล้ว ผมก็จะมาทำ open สมมติว่าปุ๊บ นี่ครับ มันก็จะเข้ามา อันนี้คือกรณีที่ ใช้ preset ของผมนะครับ อันนี้นะครับ แต่ถ้ากรณีที่ ทุกคน จะแบบเอาเสียงมาเรียงเอง เราก็ต้องกดคำว่า new kit นะครับ new kit แล้วก็กดโอเคไปเลย แล้วมันก็จะขึ้น หน้าซอสเปล่าๆแบบนี้ให้เราเลือกนะครับ วิธีการนะสมมติว่าอีกอย่างหนึ่งคือ ง่ายๆนะครับ เราไม่ต้องมากด add ไฟล์ตรงนี้ครับ ให้เข้ามาเลยครับ สมมติว่า สมมุติว่ากลอง มันจะมีไฟล์กลองพื้นบ้าน ให้เราเลือกนะครับ คลิกค้างแล้วก็ลากมาเลยนะครับปึ๊บวางเลย ง่ายๆนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็จัดเรียงเอาเอง แล้วก็ ในปลั๊กอินก็จะมี pan มีจัดเลเวลนะครับ มีจูนได้ด้วยนะครับ เช่นก็แนะนำเฉพาะ พวกที่เป็นเสียง percussion นะครับ เสียงเมโลดี้ไม่แนะนำสำหรับปลั๊กอินนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ